รายงานผลการดำเนินงานเพื่อรับการประเมินโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปีพุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านเสียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โรงเรียนบ้านเสียวตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านเสียว ตำบลรัตนวารี อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายไพศาลทองเกต ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 68 คน ครูบุคลากร 9 คน โรงเรียนบ้านเสียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ส่วนที่ 1 องค์ประกอบการประเมินเชิงประจักษ์ โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้านที่ 1 ด้านปัจจัยพื้นฐาน โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนและห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด น่าเรียน มีระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกลที่มีประสิทธิภาพ ครูเอาใจใส่กำกับดูแลและช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียนเรียนรู้พร้อมกับผู้เรียนโรงเรียนต้นทาง 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการจัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เตรียมการสอนล่วงหน้า โดยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ และใบงานอย่างละเอียด รวมทั้งดูวิดีโอการสอนล่วงหน้า ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูต้นทาง และเอาใจใส่กำกับดูแลช่วยเหลือ แนะนำผู้เรียนให้ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ สรุปสาระสำคัญร่วมกับผู้เรียน หลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลง วัดและประเมินผลระหว่างเรียน และหลังการจัดกิจกรรมเรียนรู้ และบันทึกผลการเรียนรู้ หลังการเรียนการสอนทุกครั้ง จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ 3. ด้านการบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการ การมีส่วนร่วม การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการนิเทศภายใน 4. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีผลการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามเกณฑ์การประเมิน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนได้ตรงตามตารางเรียน ผู้เรียนสามารถใช้และช่วยดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย ส่วนที่ 2 รายงานผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่ดี โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ชื่อผลงาน การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในรูปแบบบ้านเสียวโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ความเป็นมาและสภาพของปัญหา ในปีการศึกษา 2561 โรงเรียนได้ประสบปัญหาบุคลากรไม่ครบชั้น และบุคลากรไม่จบการศึกษาตรงตามวิชาเอก ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่กำหนด ซึ่งครูแต่ละคนต้องรับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนคนละ 2-3 ระดับชั้น จึงส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง กรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารและครู จึงประชุมหาแนวทางแก้ปัญหา และได้ข้อสรุปให้จัดการเรียนการสอนตามนโยบายการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ทางโรงเรียนบ้านเสียวจึงได้ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในปีการศึกษาปัจจุบันเต็มรูปแบบทุกชั้นเรียน ทางโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้เข้าร่วมโครงการ และพิจารณาจัดสรรโทรทัศน์ จานรับสัญญาณ ได้รับคู่มือครูสำหรับใช้ประกอบการร่วมกิจกรรมการเรียนการสอน นับแต่นั้นเป็นต้นมา โรงเรียนบ้านเสียวจึงได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในทุกชั้นและทุกสาระการเรียนรู้ โดยได้พยายามหาแนวทาง รูปแบบ เทคนิค วิธีการ หรือกระบวนการต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้มีคุณภาพ และบรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษา ทำให้โรงเรียนสามารถคัดเลือก และสรุปแนวทาง รูปแบบ และกระบวนการได้ว่า นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในรูปแบบบ้านเสียวโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น 2. เพื่อแก้ปัญหาครูสอนไม่ตรงวิชาเอก 3. เพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับนักเรียน โดยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จากสื่อที่ทันสมัย ซึ่งบางประเภทมีราคาแพง 4. เพื่อเป็นการสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้นักเรียน กรณีที่ต้องเรียนกับโรงเรียนต้นทาง โดยไม่มีครูคอยควบคุมดูแล และ 5. เพื่อวัดและประเมินผลตรงกับหลักสูตรและตัวชี้วัด เพราะมีใบงานและกิจกรรมหลากหลาย มีการทดสอบก่อนและหลังเรียน ตรงตามตัวชี้วัดของหลักสูตร เป้าหมายในการดำเนินงาน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพิ่มขึ้นจากการศึกษาที่ผ่านมา 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. นักเรียนมีทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียน 4. ครูสามารถจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ จากการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในรูปแบบบ้านเสียวโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนบ้านเสียว ส่งผลให้นักเรียนและโรงเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ นักเรียนได้เรียนครบตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เรียนกับผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในเนื้อหานั้นๆ เรียนรู้จากกิจกรรมและสื่อที่ทันสมัยและหลากหลาย วัดและประเมินผลก่อนเรียนหลังเรียนทุกหน่วย ตรงกับตัวชี้วัดของหลักสูตร เพื่อทราบพัฒนาการของตนเอง ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนต้นทาง นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมิน นักเรียนมีทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนผ่านเกณฑ์การประเมิน มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ การจัดการเรียนการสอนตามโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จากโรงเรียนวังไกลกังวล ให้กับผู้ปกครองได้รับทราบทุกครั้ง ในการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน ได้รับการยอมรับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ที่จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ